ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับในวันนี้ รายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เหตุผลแก้ปัญหา ซึ่งเนื้อหาจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปลองรับชมกันนะคะ สำหรับเนื้อหาในหน่วยการเรียนนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหา หลักการแก้ปัญหาโดยทั่วไป การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ การแก้ปัญหากับคอมพิวเตอร์ ก่อนอื่นเลยเนี่ย คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตภาพของเด็กผู้ชายทางด้านซ้ายมือนะคะว่า แล้วช่วยกันตอบคำถามคุณครูหกข้อนี้นะคะ หนึ่ง จากภาพเนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง ข้อสอง นักเรียนคิดว่าเด็กผู้ชายในภาพเนี่ยเขากำลังจะไปที่ไหน ข้อสาม เด็กผู้ชายในภาพแสดงอาการอย่างไร ข้อสี่ เขาตกใจสิ่งใดนะคะ ตกใจอะไร ข้อห้า นักเรียนคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาตั้งนาฬิกาแจ้งเตือนไว้เพื่อสิ่งใด และข้อหก นักเรียนคิดว่าเด็กผู้ชายในภาพเนี่ยแก้ปัญหาการลืมนำร่มไปได้ด้วยวิธีการใดบ้างนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามจากภาพที่แล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสังเกตแบบภาพการปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันในสไลด์นี้กันนะคะ ภาพที่หนึ่งนักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาของภาพที่หนึ่งเขาทำสิ่งใด ภาพที่สอง อะไรคือปัญหาของภาพนี้ และวิธีการแก้ปัญหาเขาทำอะไร ภาพที่สามนักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ แล้วก็วิธีแก้ปัญหาเขาทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองตอบปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาของภาพทั้งสามภาพนี้กันนะคะสำหรับสไลด์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาความหมายของมันคืออะไรนะคะ การแก้ปัญหาเนี่ยเป็นการหาวิธีหรือการทำงานให้สำเร็จ ซึ่งปัญหาที่นักเรียนแต่ละคนพบเจอจะมีความแตกต่างกัน ปัญหาแต่ละปัญหาอาจมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับการใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ตัวอย่างการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งคนเราเนี่ยจะเจอกับปัญหาต่างๆมากมาย นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองอย่างเช่น การลืมสิ่งของที่ต้องนำไปโรงเรียน การเดินทางไปโรงเรียนแล้วฝนตก เราอาจแก้ได้ด้วยการเขียนข้อความเตือนไว้ในตำแหน่งที่เราสามารถมองเห็นได้ก่อนออกจากบ้านนะคะ หรือว่าปัญหาฝนตกก็คือเราอาจจะพกร่มนะคะ หรือเสื้อกันฝนไปด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เปียกฝน ต่อไปมาดูตัวอย่างการเขียนผังงานในการแก้ปัญหานะคะ อันนี้จะเป็นผังงานแสดงขั้นตอนการส่งสัญญาณเตือนของนาฬิกาเมื่อต้องการออกจากบ้าน ถ้าไม่มีเสียงสัญญาณเตือนเนี่ย เราจะไม่ออกจากบ้านนะคะ จากผังงานนี้จะเริ่มต้นแล้วก็ลูกศรชี้ลงมานะคะ มาตำแหน่งของการตัดสินใจออกจากบ้าน ถ้าจริงจะมีส่งการส่งสัญญาณเตือน แต่ถ้าไม่มีการส่งสัญญาณเตือนมันจะวนกลับไปที่เดิมอย่างนี้นะคะ เมื่อใดที่เงื่อนไขเป็นจริง มันจะส่งสัญญาณเตือนแล้วก็จบการทำงาน อันนี้คือตัวอย่างการเขียนผังงานแบบมีการตัดสินใจนะคะ วิธีการแก้ปัญหา ปัญหาบางปัญหาเนี่ยที่ซับซ้อนเนี่ยอาจต้องการต้องวางแผนการแก้ปัญหา และบางปัญหาเนี่ยอาจจะมีวิธีการแก้ได้หลายวิธี ซึ่งการวางแผนแก้ปัญหาเนี่ยต้องใช้การพิจารณาเหตุผลต่างๆให้ครบทุกกรณีนะคะ สำหรับการใช้เหตุผลเป็นการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงาน โดยแสดงวิธีการแก้ปัญหาเป็นลำดับขั้นตอน ทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจน ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องพิจารณาเงื่อนไขหรือเหตุผลประกอบด้วยนะคะ การแสดงการแก้ปัญหา การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาทำได้โดยการเขียนบอกเล่าวาดภาพหรือการใช้สัญลักษณ์ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ อย่างปัญหานี้นะคะก็คือการอาบน้ำในฤดูหนาวอย่างไรไม่ให้หนาว เริ่มต้นนะคะอาจจะใช้วิธีการต้มน้ำร้อน ข้อสอง ขั้นตอนที่สอง นำน้ำร้อนที่ต้มเสร็จแล้วเนี่ยไปผสมกับน้ำที่อุณหภูมิปกติตามความเหมาะสม ขั้นตอนที่สาม อาบน้ำ และขั้นตอนที่สี่ เช็ดตัวให้แห้งแล้วใส่เสื้อผ้า จบขั้นตอนการแก้ปัญหาตัวนี้นะคะสำหรับในสไลด์นี้คุณครูอยากให้นักเรียนช่วยกันคิดว่า ถ้าหากเราไม่ใช้น้ำร้อน นักเรียนคิดว่ามีวิธีการใดบ้างที่จะแก้ปัญหานี้ เมื่อเราต้องอาบน้ำในฤดูหนาวนะคะ อาบยังไงไม่ให้เราหนาวนะคะ ช่วยกันคิดหาวิธีการแก้ปัญหาอื่นๆด้วยนะคะ ต่อไปมาดูหลักการแก้ปัญหาโดยทั่วไปนะคะ จะมีกระบวนการดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งก็คือการพิจารณาปัญหา ข้อสอง การวางแผนแก้ปัญหา ข้อสาม วิธีแก้ปัญหา ซึ่งในตัววิธีแก้ปัญหาเนี่ยเราจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆอีกสามตัวนะคะ ก็คือ หนึ่ง การลองผิดลองถูก ข้อสอง การใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลที่มีเหตุผลซึ่งกันและกัน ข้อสาม การขจัด ข้อต่อไปข้อสี่นะคะ การประโยชน์ในการใช้หลักการแก้ปัญหา และข้อห้า เกมการแก้ปัญหา สำหรับการใช้ การพิจารณาปัญหาเนี่ยคือการทำความเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด พิจารณาว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เช่น ปัญหานี้เกิดจากอะไร ส่งผลต่อใคร ผลที่เกิดจากปัญหาคืออะไรนะคะ และเราต้องการแก้ปัญหา สิ่งเราต้องการแก้อะไรจากปัญหาของปัญหานี้นะคะ สอง การวางแผนแก้ปัญหา เป็นการกำหนดขั้นตอน วิธีการอุปกรณ์ เครื่องมือ และระยะเวลาที่ใช้ในการแก้ปัญหา เพื่อให้ผู้แก้ปัญหาเนี่ยสามารถเข้าใจตรงกัน แล้วก็ปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เราอาจจะแสดงเป็นขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการบอกเล่าเป็นข้อความนะคะ หรือว่าการวาดภาพหรือใช้สัญลักษณ์ในการแก้ปัญหาได้ เรามาลองดูสัญลักษณ์นะคะ อัลกอริทึม ว่ามันมีสัญลักษณ์ว่าสัญลักษณ์แต่ละรูปมีความหมายยังไงนะคะ ตัวอัลกอริทึมตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า flowchart นะคะ สัญลักษณ์รูปสัญลักษณ์รูปแรกจะเป็นรูปเหมือนวงรีหรือแคปซูลยานะคะ ความหมายของมันก็คือจะใช้ตอนเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดการทำงาน สัญลักษณ์ตัวที่สองเป็นสัญลักษณ์รูปลูกศรนะคะ แสดงทิศทางการดำเนินงาน สัญลักษณ์ที่สามเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะใช้ในการดำเนินงานนะคะ หรือว่าประมวลผล ตัวที่สี่นะคะ เป็นการนำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนข้อมูลทางแป้นพิมพ์นะคะ ตัวที่ห้าเป็นรูปข้าวหลามตัดนะคะ ก็คือการตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะคะ ตัวที่หกเป็นวงกลมนะคะ เป็นความหมายของมันก็คือจุดเชื่อมต่อ ตัวที่เจ็ดนะคะ เป็นการแสดงผลบนหน้าจอ ตัวที่แปดนะคะ เป็นการนำข้อมูลเข้าหรือออกโดยที่เราไม่ระบุชนิดของอุปกรณ์นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เรามักใช้งานกันเนี่ย จะเป็นรูปวงรีนะคะ แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เป็นรูปลูกศรนะคะ ที่เราใช้งานบ่อยๆ ต่อไปมาดูตัวอย่างการเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหา ปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับการจัดลำดับขั้นตอนการทำงานบ้านในช่วงวันหยุดนะคะ ซึ่งตลอดสัปดาห์เนี่ยนักเรียนต้องไปโรงเรียน อาจมีการบ้านและงานที่ต้องทำ ในวันหยุดซึ่งมีเพียงแค่สองวัน ดังนั้นเนี่ยนักเรียนต้องวางแผนจัดลำดับการทำงานให้เหมาะสม และคุ้มค่ากับเวลา ถ้าวันหยุดนักเรียนต้องซักผ้าและทำการบ้าน หากนักเรียนต้องตื่นตั้งแต่เช้าและซักผ้า แต่วันนั้นฝนตก จะทำให้นักเรียนเสียเวลาในการซักผ้า ดังนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนลำดับขั้นตอน โดยเพิ่มเงื่อนไขดังนี้นะคะ หนึ่ง ฝนตกหรือไม่ ข้อสอง ถ้าฝนตกจริงเนี่ยเราจะทำการบ้านก่อน แล้วจึงซักผ้าและนำไปตาก ข้อสาม ถ้าฝนไม่ตก เราจะซักผ้าก่อนนะคะ แล้วซักผ้าตากผ้าแล้วค่อยทำการบ้านนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการเขียนเงื่อนไขจาก จากโจทย์ปัญหาด้านบนนี้นะคะ จะมีเงื่อนไขถ้าฝนตกจะทำสิ่งใดก่อน ถ้าฝนไม่ตกเราจะทำสิ่งใดก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองนำเงื่อนไขเมื่อกี้นะคะ มาเขียนเป็นสัญลักษณ์ ค่ะ เริ่มต้นเราจะใช้สัญลักษณ์รูปวงรีนะคะ แล้วก็เขียนคำว่าเริ่มต้น คราวนี้จะมีตัวการตัดสินใจก็คือฝนตก ถ้าจริง ถ้าฝนตกจริง เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าให้เราทำการบ้านก่อน แล้วค่อยซักผ้านำผ้าไปตาก แล้วก็จบ แต่ถ้าฝนไม่ตกนะคะ เราจะซักผ้าก่อน แล้วค่อยนำผ้าไปตาก ทำการบ้าน แล้วก็จบ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวสไลด์ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเรียนในคลิปต่อไปนะคะ เราจะมารู้เกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหานะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดต่อกันเลยนะคะ